เองเขาก็มีการตรวจสอบในคุณภาพทองในแต่ละแต่แต่ละส่วนอยู่แล้ว อันนี้อาจจะมีการหละหลวมในการตรวจสอบนะครับ ก็ขอให้ ร้านค้าทองเนี่ยที่จะรับจำนำหรือรับซื้อก็ดีเนี่ยก็ดำเนินการตรวจสอบน้ำหนักทองส่วนผสมของทอง ซึ่งตามระบบที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปหลอกได้ครับ
มาจ้ะ ไปรับจ้างเขาขายเฉยๆจ้ะ เขาบอกว่าเป็นทองจริงผสมไม่ไม่เยอะ เราก็เลยไปขายเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเงินไง
แล้วรับจ้างเขาได้เงินเท่าไหร่ครับ
เส้นละสองร้อยห้าสิบจ้ะ
ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
ก็หลายครั้งอะจ้ะ
กลุ่มที่เขาทำที่เขามารู้จักกับเรานี่เขาเป็นพวกร้านทองหรือเป็นใครครับ
บอกเขาเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ นี่เราไปติดหนี้เขาก็เลยชวนไปทำเพื่อปลดหนี้อะจ้ะ
ในส่วนนี้เราให้ท่านผู้กำกับ